ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับคลิปลองเที่ยวดูนะฮะ วันนี้ผมจะมาสอนต่อเครื่องเสียงระบบ พี เอ นะฮะ ต้องขอขอบคุณร้าน MC.คอนโซล&ซาวด์ ที่สนับสนุนคลิปนี้นะครับ ก่อนอื่นเราต้องรู้จักระบบเสียงกันก่อนนะฮะ ที่เราอยู่ในปัจจุบันนี้ก็คือ หนึ่ง ระบบเสียงโมโน และระบบเสียงสเตอริโอนะฮะ ที่เรารู้จักกันง่ายๆนะฮะ ถ้าถามว่าระบบเสียงโมโนเป็นยังไง ระบบเสียงโมโนก็จะเสียงก็จะออกมาเป็นรวมๆ แล้วก็จะมากองกองกันไว้ เอาแค่ได้ยิน ได้ยินเสียงเบส ได้ยินเสียงกลางแหลม แต่รวมกัน ตัวอย่างเช่น
หอบใจโซโซมาวัดตะโกกราบหลวงพ่อรวย การเงินมันติดชีวิตมันป่วย ตัวช่วยไม่มีเลยพ่อ
อ่ะโอเค คุณก็ได้รับแล้วได้เอ่อคุณก็ได้ฟังแล้วนะฮะว่าเสียงระบบโมโนเป็นยังไง ต่อมาเราจะมาพูดถึงเรื่องระบบสเตอริโอ ระบบสเตอริโอคือเป็นระบบที่แยกซ้ายและแยกขวา ทำให้เรารู้ว่าเสียงมาจากทางด้านซ้าย เสียงทางมาจากทางด้านขวาอย่างชัดเจนนะครับ มีเสียงกลอง เสียงเบส เสียงอะไรอย่างชัดเจนออกมาเป็นมิติ ซึ่งได้รับความนิยมในตอนนี้และต่อๆไป ตัวอย่างเช่นแบบนี้
อย่าเห็นฉันเป็นสนามประลอง ฝากรักฝากรักฝากใจใฝ่จอง ฝากรักทดลองลวงคำ ฉันกลัวแล้ว
ตอนนี้คุณรู้จักระบบเสียงเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราจะมารู้จักอุปกรณ์ที่เราจะใช้กันนะฮะ แต่ผมไม่รู้ว่าร้านอื่นจะใช้สายต่อสัญญาณแบบไหน แต่อันนี้ผมใช้อุปกรณ์ของ MC.คอนโซล&ซาวด์ ทั้งหมดนะครับ อ่ะหนึ่งเรามาดูกันนะฮะ เส้นแรกที่ผมจะใช้ก็คือสายสัญญาณเข้านะครับ เป็นแจ็ค สามจุดห้า หนึ่งฝั่ง เป็นสายแจ็คไมโมโน หนึ่งฝั่งที่จะเอาเข้า mix นะฮะ ต่อมาผมจะเอาเสียงทั้งหมดเนี่ยออกจาก mix เนี่ยเข้า pre-cross โดยฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นหัวแจ็ค อาร์ ซี เอ และอีกฝั่งหนึ่งเป็นหัวแจ็คไมโมโนนะฮะ ตอนนี้เราได้สองอันแล้วนะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็จะเอาเสียงออกจาก pre-cross เนี่ยเอามาใส่ power โดยที่ใช้สายสัญญาณชุดนี้ ขอย้ำนะครับอันนี้ผมใช้อุปกรณ์ของ เอ็ม ซี ร้านอื่นผมไม่รู้นะครับว่าเป็นอุปกรณ์แบบไหน แต่ลักษณะใกล้เคียงกันหมดนะฮะ ฝั่งหนึ่งจะเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ นะฮะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นแจ็คโมโนนะฮะ แจ็คไมโมโนนะฮะ ต่อมาเอาเสียงออกจาก power โดยที่ใช้สายลำโพงตัวนี้นะฮะ เป็นแจ็ค Speakon นะฮะ ต่อนะฮะ ถ้าเกิดคุณรู้จักอุปกรณ์ทั้งหมดนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะมาลองประกอบกันดู แล้วเราลองมาสาธิตกันดูนะฮะ ว่าจะเสียงจะเป็นยังไงนะฮะ เอาไปทีละขั้นตอนนะครับ ถ้าใครไม่เข้าใจให้ย้อนกลับมาดูอันแรกนะฮะ ผมมีตัวเลขให้หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม แล้วคุณตามทำตามนี้ คุณก็จะใช้เครื่องเสียงได้ง่ายๆนะครับ โอเค สวัสดีครับ หลังจากที่เรารู้เรื่องสายกันแล้ว เดี๋ยวผมจะมาแนะนำอุปกรณ์ที่จะใช้สำหรับในการสอนต่อชุดนี้นะครับ เราจะเริ่มที่ mix หนึ่งตัวนะครับ นี่ ต่อมาก็จะเป็น pre cross สองทางของที่ร้านนะครับ ต่อมาก็จะเป็น power หนึ่งพันหกร้อย วัตต์ อันนี้ผมจะเอาไว้ขับเสียงกลางแหลมนะฮะ ต่อมาเป็น power สองพัน วัตต์ อันนี้ผมจะเอาไว้ใช้ขับซับเบสนะฮะ ส่วนกลางแหลมเราจะใช้ แปด นิ้วกับตัวเบสเนี่ยก็จะเป็น สิบสอง นิ้วนะครับ หลังจากเรารู้อุปกรณ์ที่เราจะใช้หมดแล้ว รู้เรื่องสายหมดแล้ว เดี๋ยวเราจะมาลุยกันดีกว่านะครับ ว่าเราจะเริ่มจะต่อแบบไหนนะครับ โอเค หลังจากที่เรารู้เรื่องสาย รู้เรื่องอุปกรณ์ที่เราจะใช้ทั้งหมดแล้วนะครับ เราจะมาเริ่มการต่อกันเลยนะครับ ผมจะเริ่มจาก mix นะครับ เริ่มจาก mix ไปเข้า pre นะฮะ โดยใช้นะฮะ ชุดนี้สายอันนี้นะครับ ที่ผมบอกว่าเป็นสายเลขหนึ่ง ที่มีแจ็ค สามจุดห้า กับไม mono สายไม mono สายแจ็คไม mono เนี่ยนะฮะ หนึ่งอัน โดยการที่เสียบเข้าไปตรงนี้ ปึ๊บ นะครับ สองนะครับ ผมก็จะเอาแจ็คตัวนี้นะฮะ เอาไปเข้า pre cross นะครับ โดยการเสียบเข้าไปอย่างนี้นะฮะ เป็นสายเบอร์สองนี่นะฮะ ปึกเข้าไปนะครับ อ่า อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเค ตามทันไหมเอ่ย เอาสายเบอร์หนึ่งเข้าไปทางนี้นะฮะ in นะฮะ in ของ mix นะฮะ แล้วก็ out ออกไป pre นะครับ นี่นะฮะ โดยใช้ เอ ยู เอ็กซ์ ตัวนี้นะฮะ ที่เราจะเข้าไป pre โอเคนะฮะ เอาตามไม่ทันนะครับ ต่อมานะครับ ก็เอาสาย อาร์ ซี เอ ตัวนี้นะฮะ เข้าไป ง่ายๆเลยลายไหนก็ได้นะฮะตอนนี้นะฮะ เป็นนี่ปาบเข้าไป นะครับ นี่ นะฮะเข้าไปหลังเครื่องอย่างนี้
อ่าต่อมาเรามาดูเส้นที่สามนะฮะ
เส้นนี้จะไปประกอบไปด้วยนี่ นะฮะ แจ็ค เอ็กซ์ แอล อาร์ ตัวผู้ อีกฝั่งหนึ่ง นะฮะก็จะเป็นไมโมโนสายไมโมโนนะฮะผมชอบเรียกผิดประจำสี่เส้น นะฮะโดยให้สังเกตว่าที่ร้าน เอ็ม ซี นะฮะ อันนี้ผมไม่รู้นะฮะว่าร้านอื่นเขาจะ เอ่อต่อให้ยังไงนะฮะโดยสังเกตเป็นเหลืองกับแดงเนี่ย เป็นกลางแหลม ดำกับขาวเป็นเบสนะครับ ดังนั้นเราก็เอา เอาแจ็คเนี่ยฝั่งเนี้ยนะครับ ฝั่งที่เป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ เนี่ยดูสีนะฮะ ข้างหลังจะมีเบสนะฮะ ให้ใส่เบสนะฮะเบสเอาเราก็เอาสีดำเนี่ยใส่เข้าไป ปึ๊บนะฮะ สีแดงกับสีเหลืองใส่ช่องที่เหลือที่เป็นลายเอาออกมานะครับ นะฮะ ทั้งสองเส้น การเสียบให้ได้ยินเสียงนะครับแกรกแกรกนะครับนี่ขอใส่มุกนิดนึงตัวพันหกผมบอกว่าผมจะเอามาใส่กลางแหลมนะฮะผมก็เอาเสียบไป นะฮะโดยที่ผมบอกตั้งแต่แรกว่าสีแดงกับสีเหลืองเนี่ย เป็นสายสัญญาณของกลางแหลมนะครับเสียบเข้าไป เนี่ยฮะ line in เสียบเข้าไปปาบ นะฮะ นี่นะฮะเสียบเข้าไป ปาบนะฮะ สีนี่นะฮะ ดำขาวเป็นเบสเสียบเข้าไป ปึ๊บ ปึ๊บ รูไหนก็ได้นะครับรูไหนก็ได้นะฮะโอเค อันนี้เราก็ จบขั้นตอนนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะมาใส่สาย ลำโพง อ่าครับผมหลังจากเราต่อ mix ต่อ pre ต่อ power เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาเราก็จะ ต่อลำโพงนะฮะ โดย ครั้งนี้ผมจะให้สายสีน้ำเงินเนี่ยเป็นกลางแหลม นะฮะโอเค โดยการที่เราใส่เข้าไปนี่นะฮะโดยการที่เราเสียบลงไปอย่างนี้ ง่ายๆเลยแล้วเสียบเข้าไปนะฮะแล้วบิด ให้ดังแก๊กนะครับนี่แล้วก็มาใส่นี้ โดยที่ลำโพงก็จะมีสองรูนะฮะใส่รูไหนก็ได้แล้วแต่ชอบ บิด นะ โอเค อ่า นี่นะฮะ บิด โอเค นะฮะ บิด โอเค อ่ะ นะครับ ต่อมา ผมจะใช้ X เอ่อ ผมจะใช้แจ็ค Speakon สีแดงนะฮะ เป็นสัญลักษณ์ของเบสนะฮะ ตู้เบส sub bass อ่ะ เหมือนกัน เสียบเข้าไป แกลกเข้าไป นะฮะ แล้วก็ลากเข้าไป นะฮะ นี่ นะครับ ขออนุญาตนะครับ ไม่มีตากล้องนะฮะ นี่นะฮะ ก็เสียบเข้าไป เหมือนเดิม ทุกอย่างนะครับ นะฮะ นี่ เสียบ ปึ๊บ แล้วก็ นี่นะครับ เสียบเข้าไป อ่า โอเคนะฮะ ผลสุดท้ายก็เสร็จสำหรับการต่อสายทั้งหมดนะครับ ใครไม่ทันให้ย้อนกลับไปดูอันแรก ให้จำหมายเลขของสายไว้ให้ดีนะครับ แล้วต่อตามที่ผมบอกเท่านั้นเอง ทุกอย่างก็จะใช้ได้นะครับ ถ้าไม่ทันให้ไปดูใหม่นะครับ โอเค เดี๋ยวต่อมาเดี๋ยวเราจะมาทดลองนะครับ ทดลองใช้นะครับ เปิดเครื่องให้ดูนะครับ ครับ หลังจากที่เราต่ออุปกรณ์ทั้งหมดเสร็จสรรพแล้วนะครับ เราขอใช้คอนเซปต์เดิมนะฮะ โดยการเอา mix ออกนะฮะ แล้วให้เหลือแต่ pre cross นะฮะ ของที่ร้าน เพื่อคงเอกลักษณ์เดิมนะฮะ ว่าปรับง่ายเล่นง่ายนะฮะ ไม่ต้องยุ่งยากนะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากรู้วิธีต่อ mix ก็ไปดูได้นะครับ โอเค มา ตอนนี้เราต่อสายเสร็จสรรพแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มการใช้งานนะฮะ เริ่มการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ผมก็ขอออกตัวก่อนนะครับ ว่าไม่ใช่เซียนเรื่องปรับเสียงอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะบอกเทคนิคนิดนึงนะครับ ก็คือง่ายๆสั้นๆนะฮะ อันนี้คือ เอ ซี outlet นะครับ ถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องไปสนใจมันนะฮะ เราก็เปิดหนึ่งเปิดสองตอนนี้นะฮะ pre cross ทำงานแล้วนะฮะ แล้วเราก็เปิด power ตัว หนึ่งพันหกร้อย วัตต์ตัวนี้ เปิดปุ๊บ ทุกอย่างต้องปิดศูนย์ให้หมดนะครับ เพื่ออุปกรณ์ เอ่อ เพื่อถนอมอุปกรณ์นะฮะ หลังจากนั้นผมก็จะใช้แจ็ค สามจุดห้า อันนี้เนี่ยมาต่อกับโทรศัพท์เพื่อเป็นเสียงเข้าไปนะฮะ ดังนั้นวันนี้ผมก็จะใช้เพลงสนามอารมณ์เหมือนเดิมนะฮะ ผมก็ปางเข้าไป ตรงนี้ปุ๊บนะฮะ แล้วเราก็แค่เร่งนะฮะ เฮ้ย เสียงไม่ติด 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 อ้าว ทำไมเสียงไม่ติด อ๋อ ผมลืมเปิดอันนี้นะฮะ
อย่าเห็นฉั เป็นสนามอารมณ์
แค่นี้เองนะฮะ
หลอกชื่อหลอกชื่อหลอกชม
เทคนิคการใช้ต่างๆเดี๋ยวผมจะสอนคลิปหน้าแต่วันนี้เอาให้ติดก่อนนะครับนี่ ข้อดีของประโยชน์ ข้อดีของเอ่อที่มี power สองตัวนะฮะหรือเรียกว่าระบบสเตอริโอเนี่ยคือคุณสามารถที่จะเพิ่มกลางแหลม เองได้เลยนะฮะตามต้องการนะฮะหรืออาจจะปรับเบสตามต้องการอย่างนี้ก็ได้ นะฮะนี่นะฮะ แล้วถ้าคุณไม่พอ นะฮะคุณอยากได้ความดังเพิ่มคุณก็เปิดตัวนี้ นะฮะ อ่า นะฮะ แต่เราจะเอาแค่เพาะๆนี่
ต้องกลืนกล้
ทุกอย่างนะฮะขึ้นอยู่กับคุณที่คุณจะปรับเองนะครับ นะอ่า
เพียงเห็นเธอเป็นที่พักใจ ไม่นานเธอก็
และเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนรายละเอียดของปีคอร์สให้นะครับทั้งหมดนะฮะเทคนิคการใช้ นะฮะการปรับเสียงการใช้ไมค์นะฮะต่างๆนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้ก็เอาเท่านี้แล้วกันแล้วเดี๋ยวผมจะฝาก เพลงเพราะๆเอาไว้ให้ฟังกันนะครับ
อย่าเห็นฉันเป็นสนามบำเรอแกล้งรับฝากคำแกล้งทำอยากเจอ แกล้งหวังบำเรอ